ส่วนเรื่องนี้ต้องขยายกับภัทรวีนะคะ วันนี้ค่ะจะตามไปพิสูจน์ถึงเมืองจีนเลยนะคะ ว่าผลผลิตของอุตสาหกรรมบันเทิงไทยของเรานั้นยังไม่ถึงขาลงในเมืองจีนค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม จากการที่ทีมข่าว NineEntertain เราได้ไปร่วมงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเซี่ยงไฮ้ครั้งที่ 16 ซึ่งจะมีขึ้นจนถึงวันที่ 23 มิถุนายนนะคะ เราได้รับข่าวดีหนึ่งเรื่องค่ะ คือเราได้รู้ว่าที่นั่นยังคงเป็นที่หมายสำคัญของละคร หนังและดาราไทยค่ะ เพราะงานนี้น้องหนูนาหนึ่งธิดาที่ได้รับเชิญจากเทศกาลให้ไปร่วมงาน น้องเขาเป็นที่สนใจของแฟนคลับตีหมวยจำนวนมากเลยค่ะ รวมทั้งสื่อจีนด้วย มีนิตยสารบันเทิง 3 ฉบับ รายการทีวีของเซี่ยงไฮ้และทีวีฮ่องกง จองคิวขอสัมภาษณ์แล้วถ่ายแบบโอ้โห น่าชื่นใจแทนค่ะ หัวเสี่ยวเฟิง Executive Producer ของสื่อบันเทิงยักษ์ใหญ่ในเซี่ยงไฮ้ Film and Television Production Center ที่แพร่ภาพในหลายมณฑลของจีนบอกว่า สิ่งที่นำพาดาราไทยมาให้คนจีนรู้จักก็คือหนังและละครอย่างที่เรารู้กันค่ะ แต่ที่หลายคนคิดว่าถึงขาลงเขาขอค้านหัวชนฝา เพราะว่าทุกวันนี้ก็ยังมีละครไทยออกอากาศทางช่องฟรีทีวีที่จีนอย่างสม่ำเสมอนะคะ ส่วนหนังไทยถึงจะผ่านระบบโควต้าเข้าไปฉายได้น้อยกว่าหนังฮอลลีวูดแต่หนังรสชาติไทยๆเนี่ยก็ยังถูกอกถูกใจชาวจีน อย่างกรณีของหนูนาก็คือเรื่องกวนมึนโฮโอ้โหฮิตมากๆนะคะเมื่อ 2-3 ปีก่อน แล้วยิ่งหนูนาได้ร่วมงานกับบี้สุกฤษฎิ์ซึ่งเป็นที่รักของแฟนคลับชาวจีนอยู่แล้ว ความนิยมก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งฟังและพูดภาษาจีนได้บ้าง ก็เลยยิ่งได้ใจแฟนๆ ซึ่งถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับดาราไทยนะคะ ที่หวังจะเอาดีที่เมืองจีนนะคะ เพราะว่าจริงๆ แล้วดาราบ้านเราหลายคนมีศักยภาพที่จะเติบโตในจีนได้ แต่เพราะไม่รู้ภาษาจีนก็เลยไปได้ไม่ไกลเท่าที่ควร ทั้งๆที่โอกาสเปิดรออยู่ งานนี้เขาก็เลยฟันธงว่าหนูนาไปได้ไกลแน่นอน
其实也不会，因为近几年的泰国的电影明星来中国参加国际电影节，我们也发现就是他们的粉丝非常多，然后他们的粉丝也会自发组织一些见面会啊，或者是会官方组织一些见面会，然后我们发现粉丝热情都远远的超过我们之前的预期，而且他们也会在网上找一些相关的资料，所以我们觉得号召力还是很大。
ด้านโปรดิวเซอร์ของรายการทีวีจากฮ่องกงบอกว่า ตอนนี้คนที่โน่นกำลังฮิตแล้วก็เห่ออะไรที่เป็นไทยค่ะ และแม้ดาราไทยจะไปโชว์ตัวหรือว่าทำกิจกรรมที่ฮ่องกงไม่มากเท่าที่แผ่นดินใหญ่ แต่คนฮ่องกงเขาก็จะอัปเดตข่าวสารดาราไทยตลอด และหนูนาก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในกระแสแล้วมีหลายคนอยากจะรู้จักเธอมากขึ้นด้วยค่ะ
ก็อยากที่จะลองทำงานร่วมกับต่างแดนเยอะๆด้วยค่ะ ต้องเตรียมตัวมากขึ้นในหลายด้านค่ะทั้งภาษาด้วย
พอรู้อย่างนี้แล้วก็ดีใจแทนเลยนะคะ เพราะว่ากว่าที่ผลงานของเราจะหลุดเข้าไปให้คนจีนได้ดูเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยค่ะ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปดังแบบเป็นแฟชั่นวูบวาบประเดี๋ยวประดาว หรือดังเอาจริงเอาจังยืนนาน ก็อย่างที่เขาบอกแล้วค่ะว่าโอกาสน่ะมันเปิดรออยู่แล้ว
ก็เป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจมากทีเดียวนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ทั้งดาราไทยแล้วก็ผลงานของคนไทยนะคะ ขอให้ไปได้ไกลๆ แล้วก็ไปได้นานๆแบบนี้ตลอดไปค่ะ